สวัสดีครับ วันนี้คุณพงศ์นะครับ ช่อง 12 YouTube คุณพงศ์ทำไปเรื่อย คุณพงศ์แนะนำ แน่นๆนะครับ นี่คือรถต้นแบบรถตัดผมนอกสถานที่ของคุณพงศ์นะครับทำมาที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์ใหม่นะครับ จองตัดผมนอกสถานที่นะครับ ตัดบนรถเลยนะครับ ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Android นะครับ Hairline 7 เรียกรถไปตัดผมนะครับ จองผ่านระบบมานะครับ เราก็ตัดถึงสถานที่เลยนะครับ รถเราจะเริ่มให้บริการนะครับ ก็จากนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดในแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ไปดูคิวนะครับ ดูสถานที่รถจอดกับตัวท่านอยู่ว่าห่างกันไกลขนาดไหนกี่กิโลนะครับ ท่านสามารถได้ book ล่วงหน้าได้ เราตั้งระบบการ book ล่วงหน้าไว้ ก็คือเริ่มต้นที่ 2 ชั่วโมงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าตอนนี้เวลา 8 โมงเช้าท่านสามารถจองคิวแรกได้ตอน 10 โมงนะครับนั้นถ้าหากว่าท่านต้องการจองตัดผมช่วง 2 ทุ่มก็แปลว่าท่านต้องเริ่มจองแต่ 6 โมงเย็นนะครับ ก็ได้รับบริการของเรานะครับ ข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกครั้งนะครับ เบื้องต้นก็ ให้ดู เรื่องของ หน้าตาของรถเราก่อนนะครับ ว่าหน้าตาของเราเนี่ย เป็นลักษณะนี้นะครับ ท่านเจอรถที่ไหนนะครับ รถจอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ท่านไม่สามารถที่จะไปใช้บริการรถที่มันจอดอยู่ไม่ได้นะครับ รถดังกล่าวนี้เนี่ยเราตัดเสร็จเราก็จะวิ่งไปที่อื่นต่อนะครับ ไม่ได้จอดแช่ในสถานที่นะครับ ส่วน ลูกค้าที่เป็นออฟฟิศนะครับ หรือเป็นกลุ่มนะครับ ก็สามารถที่จะเรียกรถของเราเนี่ย ไปตัดได้นะครับ ก็คือเหมาการตัดในช่วงเวลาทั้งวันได้เลยนะครับ ก็สามารถได้จองทั้งวันได้นะครับ ก็ผ่านแอปพลิเคชันเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถจองได้ทั้งวันเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าไปจองตัดผมที่ออฟฟิศของท่านนะครับ เราก็ไปตั้งแต่ช่วงที่ท่านจองนะครับ เช่น8โมงเช้าถึง5โมงเย็นแล้วก็ไปจอดอยู่ที่นั่นเลย คนของบริษัทก็ลงมาตัดในรถของเรานี่แหละนะครับ โอเคนะครับ นั้นก็เดี๋ยวจะไฮไลท์แอปพลิเคชันให้ทราบนะครับแล้วก็ inbox ของผมนะครับ เดี๋ยวจะไว้ในท้ายรายการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ช่างรออยู่นะครับ